อันนี้เราก็จะมาป้อนกระรอกบุญรอดบุญหลายนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่อายุสิบเดือนแล้วนะครับผม คือว่าวันนั้นเนี่ยผมกำลังจะนั่งสมาธิ แล้วก็ได้ยินเสียงร้องจี๊ดจี๊ดจี๊ดอยู่ ผมก็ว่าคล้ายๆน่าจะเป็นเสียงลูกกระรอกร้องนะครับ แล้วก็ไปดู ก็ค้างอยู่ที่กอไผ่นะ ผมก็ได้ใช้ เคยได้ใช้ไม้เนี่ยสอยเขาให้ร่วงลงมานะครับ ไม่งั้นเขาก็จะไม่รอดนะครับผม เพราะว่าเขายังหากินเองไม่เป็นนะครับ คล้ายๆเขาตกจากรังมานะครับผม อ่า วันนั้นตรงกับวันที่ยี่สิบสี่ มาอีกสองวันวันที่ยี่สิบหกก็ตกมาจากต้นขนุนอีกนะครับ หมาผมก็กำลังจะตะครุบเอานะครับ หมากำลังจะกัดแล้วก็ได้ช่วยเหลือชีวิตไว้ ตัวที่สองก็ได้ตั้งชื่อว่าบุญหลายนะครับ สองตัวนะครับ บุญรอดกับบุญหลายนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็มาป้อนนมเขานะครับกินนมอย่างอร่อยนะครับผม กินนมอย่างอร่อยมากนะครับผม คลิปนี้ลงเพื่อเป็นความรู้นะครับ สำหรับคนที่อยากเลี้ยงกระรอกนะครับผม ของที่เลี้ยงกระรอกก็นมแบบนี้นะครับ อ่านมแบบนี้นมไวตามินนะครับ ห้ามเอานมวัวให้กินนะครับ เพราะว่าจะทำให้ท้องเสียถามว่าให้ครั้งหนึ่งเท่าไหร่ก็ประมาณ ครั้งละ สองสาม เซอร์ลิงก็ได้ ถ้าเรา ถ้าเราขยันเราก็ประมาณ ห้าหก เซอร์ลิงก็ได้นะครับผม แต่ขั้นต่ำก็ต้องสามเซอร์ลิงขึ้นไปนะครับผมชอบกินใหญ่เลยนะครับอะไรเนี่ย อย่ายุ่งลูก ออกไปก่อน ปลาป้อนนมแมว ไม่ใช่ ปลาป้อนนมกระรอกลูก อ่ะ ให้ดูใกล้ๆ ซูมเข้ามาอีก เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะไปป้อนตัวเล็กบ้างนะครับผม ตัวเล็กอยู่นี่ สลับกันนะครับ สลับป้อนนะครับผม ผมก็ไม่ได้ให้นมทุกวันนะครับ เพราะว่าเขาโตแล้วนะครับ ส่วนมากผมก็จะให้กิน แม่ผมก็จะเอาพวกมะละกอสุกให้กิน แล้วก็มะม่วงสุก แล้วก็ อ่า กล้วยสุกให้กินนะครับผม ให้กินกล้วยนะครับ ต้องเป็นกล้วยน้ำว้าเท่านั้นนะครับ ห้ามให้กล้วยอื่น เพราะกล้วยอื่นจะทำให้เขาท้องอืดนะครับ กล้วยน้ำว้านี่ถือว่ากระรอกชอบกินมากนะครับผม อิ่มแล้วนะครับ อันนี้อิ่มแล้ว